โอ้โหโยก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม oniichangaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้อยู่เกม Ice Scream Man Rod 4 นะครับทุกคนซึ่งนี่ก็เป็นเกมของผีไอติมนะครับทุกคนซึ่งจะจับเด็กๆไปทำเป็นไอติมนะครับทุกคนแล้วก็ในเกมนี้ก็คือเราก็โดนจับไปแล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเอาตัวรอดนะครับทุกคนซึ่งนี่ก็เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะเล่นทุกคนก็ช่วยๆกันกดติดตามผมและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับทุกคนกด play นะครับทุกคนตอนนี้ก็จะมีให้เราเลือกโหมดนะครับทุกคนจะเป็นโหมดแบบธรรมดายากหรือแบบปานกลางนะครับทุกคนผมจะขอเลือกแบบง่ายก่อนเลยครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นี่คือผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคนนะครับเรื่องราวของเกมนี้จะเป็นยังไงแล้วก็รับชมกันเลยครับทุกคนตอนนี้อันดับแรกก็มีรถของคนขายไอติมนะครับทุกคนก็คือเจ้าไอรถเนี่ยครับทุกคนมันชื่อรถนะครับทุกคนเขาก็คือจะพาไปในที่เหมือนเป็นนี่คือค่อนข้างจะใหญ่มากเลยครับทุกคนเหมือนเป็นเวลาของเขานะครับทุกคนที่นี่ก็คือเขาก็พารถไปนะครับทุกคนเดี๋ยวจะดูดีว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือเหมือนมีที่จอดรถอยู่ข้างในนะครับทุกคนเขาก็จะเอารถของเขาเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับแล้วเขาก็คือทำการลักพาตัวเด็กมานะครับทุกคนซึ่งมีพวกผมอยู่ข้างในนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับพอเขาจอดรถเข้าไปข้างในเขาก็ปิดอย่างเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนโอ้โหแล้วทีนี้นะครับก็คือโอ้โหมีลิฟต์ด้วยครับทุกคนคืออันนี้ก็คือรถนะครับทุกคนพระเอกของเรานะครับซึ่งเป็นผู้ใจดีชอบลักพาตัวเด็กนะครับทุกคนนี่ครับเด็กก็คือโดนลักพาตัวอยู่นะครับทุกคนซึ่งคนนี้ก็เป็นเพื่อนของผมเองนะครับในเกมนี้นะครับทุกคนและนี่ก็เป็นห้องของเขานะครับทุกคนห้องที่เขาเนี่ยได้เก็บเด็กๆเอาไว้ทั้งหลายนะครับทุกคนนี่พวกเด็กโง่ๆที่ฉันจับตัวไปเนี่ยฉันก็จะไปไว้ที่นี่เลยนี่เขาก็คือพูดอย่างเก่งมากเลยครับทุกคนตอนนี้โอ้โหในห้องนี่คือนอกจากเพื่อนของผมยังมีอีกหลายคนมากเลยครับทุกคนซึ่งหนึ่งในนี้ก็คือตัวของผมด้วยนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวของผมเลยนะครับทุกคนอีเวนต์นะครับก็คือเราเองนะครับทุกคนนี่เจ้ารถก็คือหัวล้อพวกผมนะครับทุกคนแล้วก็มีเด็กอยากหนีด้วยครับทุกคนผมก็คือต้องช่วยพวกนี้นะครับทุกคนรถบอกว่าขอให้มีความสุขกับที่นี่นะครับเดี๋ยวฉันจะมาเยี่ยมอีกทีนะเด็กน้อย <laughs> ผมชอบการหัวเราะของเขาอะครับทุกคนคือพูดมาได้เฟี้ยวมากเลยครับทุกคนโอ้โหทีนี้นะครับผมก็ต้องช่วยเอาตัวเองและเพื่อนๆรอดออกจากที่นี่นะครับทุกคนเราจะดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้นะครับก็คือโอ้โหเขาก็จะออกไปจากห้องแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็คือจะอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็คือมาแล้วนะครับทุกคนผมก็คือจะอยู่ในกรงเล็กๆนี่นะครับทุกคนผมต้องหาทางเอาตัวรอดออกมาจากที่นี่ให้ได้นะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยต้องทำลายเจ้าล็อกนี่นะครับทุกคนซึ่งล็อกอยู่นะครับแล้วก็มีคนทำความสะอาดแล้วก็คนคอยเช็คชื่อแต่ละคนโอ้โหนี่เหมือนโรงเรียนเลยครับทุกคนโอ้โหเขาก็คือเดินไปอย่างเรียบร้อยเดินไปคอยเช็คแต่ละคนนะครับทุกคนว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหมครับทุกคนตอนนี้นะครับผมต้องหาทางนะครับเพื่อเปิดเจ้านี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดูรอบๆครับทุกคนว่ามีอะไรไหมครับเพราะว่าธรรมดาถ้าใช้มือเปล่านี่คือเปิดไม่ได้นะครับทุกคนนี่นะครับผมก็เลยจะหาอันนี้คืออะไรอะครับทุกคนน่าจะเป็นเก้าอี้นะครับทุกคนไหนกดเข้าไปเฮ้ยทุกคนมีอะไรตกลงมาครับทุกคนนี่มัน เราจะใช้เจ้านี่เปิดล็อกได้นะครับ ทุกคนอันนี้คือดีเลยครับทุกคนเพราะว่าเจ้านี่เราก็จะไปทุบทุบทุบนี่ครับทุกคนด้วยความโหดและความเก่งกาจของผมนะครับ ตอนนี้คือผมก็เปิดแล้วนะครับ ทุกคนผมเอาเจ้านี่ไปทุบทุบทุบนะครับ ตอนนี้ผมออกมาจากที่นี่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้คือผมต้องรีบหนีออกไปจากห้องนี้นะครับ ทุกคนผมจะไม่สนเพื่อนตัวเองนะครับ ด้วยความเหลี่ยมของผมนะครับ ทุกคนคือผมจะออกจากห้องทันทีอ้าวห้องล็อกครับทุกคนห้องล็อกจังหวะนี้ไอ้นี่เอาไงครับทุกคนไอ้นี่ผมจะใช้ระเบิดโยนใส่มันเลยดีไหมครับนี่เอาระเบิดไปกินเอา อ๋อนี่ครับระเบิดผมจะถอยไปนะครับทุกคนผมจะดูทีว่ามันจะตายด้วยระเบิดผมไหมครับทุกคนตอนนี้นี่คือผมต้องหนีออกจากที่นี่นะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับ ทุกคนผมก็คือเอาออกผมต้องออกจากห้องนี้ให้ได้นะครับ ทุกคนแล้วผมรู้สึกว่าเจ้านี่มันมองผมไม่เห็นหรือยังไงครับเนี่ยทุกคนผมงงอะครับ ทุกคนนี่นะครับ ประตูนะครับ ตอนนี้นะครับ ประตูก็คือโดนล็อกอยู่นะครับ ทุกคนเฮ้ยไอ้เจ้านี่จับผมเฮ้ยแล้วมันก็ช็อตผมนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือผมโดนช็อตหลับไปแล้วนะครับ ทุกคนโอ้โห ตอนนี้ก็คือผมโดนจับไปแล้วนะครับ ทุกคนเฮ้ย แล้วยังไงครับเนี่ยคือผมออกมาผมรอดได้นะครับ ทุกคนโดยการทุบหัวไอ้หมอนี่นะครับ มันก็สลบไปแล้วนะครับ ทุกคนด้วยความเก่งกาจของผมนะครับ ทุกคนแล้วก็นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องหากุญแจนะครับ ทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยออกจากที่นี่ได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการหากุญแจนะครับเฮ้ยรอดมาครับทุกคนตอนนี้คือผมจบแล้วครับทุกคนเฮ้ยสวยแล้วครับเฮ้รอดโดนระเบิดของผมครับทุกคนสวยมากเลยครับไอ้รอดไอ้ไก่น้อย <laughs> ตอนนี้นะครับก็คือผมต้องรีบทำการหากุญแจนะครับ ทุกคนอันนี้คืออะไรครับทุกคนอันนี้คือผลักลงไปเลย ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการช่วยเพื่อนๆตัวเองดูนะครับอ้าวรู้สึกว่าเพื่อนๆของผมนี่คือนี่นะครับ ทุกคนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วผมก็เปิดไม่ได้นะครับ รู้สึกว่านี้จะเป็นล็อกแบบพิเศษนะครับ ทุกคนแต่สำหรับผมนี่คือยากจนนะครับ ทุกคนเลยใช้ล็อกแบบธรรมดานะครับ ทุกคนผมต้องหาทางออกจากหน้าต่างหรือจะเป็นประตูก็ได้นะครับ ของที่นี่นะครับ ทุกคนโอ้โห เดี๋ยวผมจะทำการดูนะครับ ทุกคนอาจจะมีกุญแจอยู่ในกระเป๋าของเจ้ารถก็ได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเช็คนะครับ ทุกคนก็นะครับไอ้นี่ก็คือไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนส่วนไอ้คนเช็คชื่อแต่ละคนนี่ก็คือไม่มีอะไรอยู่กับตัวเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็คือค่อนข้างจะเริ่มงงแล้วนะครับ ทุกคนนี่เพื่อที่จะเปิดประตูเนี่ยเราก็ต้อง อ๋อเฮ้ยทุกคนเฮ้ยอะไรครับทุกคนเมื่อกี้ผมดูอยู่แล้วผมก็โดนอะไรครับทุกคนโอ้โหหลับครับทุกคนเมื่อกี้คือผมกำลังจะพยายามออกแต่ว่า ผมโดนจับจากด้านหลังนะครับ ทุกคน ก็นะครับตอนนี้ก็คือผมได้กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ ทุกคนผมจะทำการผลักเก้าอี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็จะหยิบเจ้าอาวุธของพวกเรานะครับ ทุกคนแล้วก็จะเอาไปตีตีตีเจ้านี่นะครับ ทุกคนพอตกลงมาปุ๊บเราก็จะเปิดประตูอีกทีแล้วนะครับ ทุกคนด้วยความเก่งนะครับ ทุกคนแล้วผมจะทำการหานะครับ ทุกคนหาเจ้ากุญแจนะครับ นี่ทีนี้ผมก็จะดูก่อนเลยนะครับ ทุกคนว่าผมจะหายังไงนะครับ ทุกคนนี่จังหวะนี้นะครับไอ้เจ้าเด็กน้อยนี่ก็คือเดินมาที่นี่นะครับ มันก็คือโหดมากเลยนะครับ ทุกคนผมต้องระวังจากเจ้านี่นะครับ ทุกคนมันวิ่งไล่ตามผมอะครับ ทุกคนโอ้โหเก่งเจ๋งอะครับเฮ้ยมันช็อตใครอะครับ ทุกคนผมไม่โดนนะครับ ผมหลบได้แล้วคือมันโดนช็อตเองนะครับ คือไอ้นี่เนี่ยมันจะเอาอาวุธไปตีหัวผมนะครับ ทุกคนซึ่งผมเนี่ยรอดได้นะครับ ทุกคนอันนี้ก็คือเจ้าล็อกที่ผมได้ถือเอาไว้นะครับ ทุกคนแล้วก็คือผมต้องหาทางออกให้ได้นะครับ ทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเจ้ารถมาถึงนี่คือผมจะซวยเลยอะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับก็คือผมต้องหาครับทุกคนแต่คือผมงงครับว่าจะหาตรงไหนดีนะครับ ทุกคนมันไม่มีทางหาให้ผมเลยครับ ทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่าในนี้จะมีอะไรวางอยู่ไหมครับ ทุกคนนี่ก็ไม่มีนะครับ ทุกคนนี่ก็ไม่มีแล้วนี่ก็คือเด็กน้อยที่โดนเจ้ารถจับไว้แล้วนะครับ ทุกคนนี่ ตอนนี้ผมจะคิดว่าผมควรกลับไปนั่งอยู่ที่เดิมไหมครับเพราะรู้สึกว่ารถเนี่ยใกล้จะมาแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกลับไปนั่งในนี้อีกทีนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมว่ารถเนี่ยใกล้จะมาแล้วนะครับ ทุกคนแต่รู้สึกว่าเขายังไม่มาครับทุกคนผมก็เลยควรจะตามหาเจ้านั่นต่อนะครับเฮ้ยทุกคนผมเจออะไรครับทุกคนนี่ ตอนนี้ก็คือผมก็ใช้ตัวนี่ก็ไม่ได้นะครับ ทุกคนตรงนี้ก็คือไม่มีกุญแจอีกวางแล้วเฮ้ยผมโดนจับครับทุกคน ผมโดนจับบักครับทุกคน ไอ้เจ้าตัวเด็กนี่คือมันค่อนข้างจะเก่งเจ๋งมากเลยครับทุกคนเมื่อกี้นี่คือมันนอนหลับอยู่แล้วอยู่ดีมันก็ตื่นนะครับทุกคนมันไม่นอนหรอกครับมันสลบนะครับ ทุกคนประมาณนั้นเลยนะครับ ทุกคนในห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่ามันยังไงครับที่นี่นะครับ ผมจะเอาตัวรอดยังไงนะครับ ก็นะครับทุกคนหลังจากที่เวลาผ่านมาได้สักพักเนี่ยผมก็นึกออกนะครับ ทุกคนว่าแถวนี้เนี่ยมันมีที่นะครับ ทุกคนก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ทุกคนก็จะอยู่ประมาณแถวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับที่นี่นะครับ ทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าหากผมกดเข้าไปมันก็จะเปิดออกมานะครับ แล้วผมก็จะกดสายย่อนะครับ skill สายย่อและผมก็จะฟุบออกมานะครับ ทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็คือกดเปิดแล้วนะครับ ทุกคนที่นี่จะเป็นทางของห้องน้ำนะครับ ทุกคนนี่ก็คือห้องน้ำนะครับ ทุกคนซึ่งมีที่ให้ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คือผมก็ต้องหาทางออกต่อนะครับ ทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้ก็คือเราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวที่เหลือเราก็ดูกันได้ในคลิปหน้าเลยนะครับทุกคนว่าผมจะออกจากโรงงานนี้ได้ไหมครับแล้วผมจะช่วยเพื่อนๆตัวเองได้ไหมก็อย่าลืมรอดูคลิปต่อไปของเกมนี้ของผมนะครับแล้วก็ใครที่มาใหม่ในช่องของผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะดูกันนะครับวิธีออกจากที่นี่ต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย